ASUNGHA-Review คำถามประกันส่งประกันสังคมมา 500 บาทนะครับ ส่งมา 22 ปีได้บำนาญ 3,050 บาท กี่ปีถึงจะคุ้มเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราอยากทราบว่าคุ้มไม่คุ้มเราต้องแจกแจงก่อนว่าเราส่งประกันสังคมไปจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับผมก็แยกแจกแจงมาดังนี้นะครับก่อนอื่นแปลง 22 ปีเป็นรายเดือนก่อน 22 ปีคูณ 12 เดือนเท่ากับ 264 เดือนหรือ 264 งวดนะครับ264 เดือนนะครับคูณนะส่งมา 500 บาทใช่ไหมคูณ 500 เท่ากับ 132,000 บาทนะครับเอาเลขกลมๆนะเพราะว่าบางคนเนี่ยไต่เต้าจากเงินเดือนที่น้อยกว่านี้นะครับมันก็จะส่งมาน้อยกว่านี้แต่เราเอาเงินเดือนสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับมาคำนวณเราส่งไป 132,000 บาทเลยอ้าวกี่ปีถึงจะคุ้มนะครับก่อนอื่นเอา 132,000 บาทตั้งหารบำนาญที่คุณได้รับ 3,050 บาทใช่ไหมหาร 3,050 บาทเท่ากับ 43 เดือนนะครับหรือ 42.99 นะครับปัดเป็น 43 เดือนถึงจะคุ้มทุนนะครับคุ้มทุนยังไงนะครับผมนึกภาพไม่ออกเราก็ต้องแจกแจงตามตารางนี้นะครับ1ปี 12 เดือนนะครับ 3,050 บาทคูณ 12 เท่ากับ 1 ปีเราได้ 36,600 บาท 2 ปีได้ 73,200 บาท 3 ปีได้ 19,800 บาท 4 ปีได้ 146,400 บาทสไลด์ก่อนหน้าบอกว่าส่งประกันสังคมเราหักมา 132,000 บาทแต่ตอนนี้ 4 ปีปุ๊บเราได้ 146,400 บาทเท่ากับว่าเราได้เงินที่เราเคยส่งไปกลับคืนมาแล้ว เวลาเราคิดบำนาญเนี่ยนะครับอย่ามองเพียงแค่ว่าบำนาญเท่าไหนเท่าไหนถึงจะคุ้มอย่าลืมว่าสิทธิประกันสังคมยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกตั้ง 6 กรณีไม่ว่ากรณีเจ็บป่วยนะครับกรณีว่างงานกรณีคลอดบุตรนะครับกรณีเงินทดแทนนะครับ ให้กับบุตรนะครับในแต่ละเดือนนะครับเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับเห็นไหมพวกเนี้ย กรณีเสียชีวิตด้วยนะครับพวกนี้มันมีสิทธิประโยชน์ มานะครับค่อนข้างเยอะนะ อันนี้แค่สิทธิประโยชน์ส่วนเดียวของบำนาญแค่4ปีก็คุ้มแล้วนะครับบางคนเนี่ยตอนทำงานส่งประกันสังคมมาตรา33นะครับเจ็บป่วยนะด้วยโรคนะครับบางโรคเป็นโรคร้ายแรงบางโรคเป็นโรคเรื้อรังบางโรคเป็นโรคที่ต้องผ่าตัดซึ่งถ้าคุณจ่ายเงินเองอ่ะหมดไปหลายแสนนะครับประกันสังคมจ่าย cover มันคุ้มตั้งแต่คุณใช้สิทธิ์นั้นแล้วล่ะ อันนี้ยิ่งกว่าคุ้มอีกนะบางคนใช้สิทธิ์นั้นมาเนี่ยอันนี้ยิ่งกว่าคุ้ม มาต่อกัน5ปีได้ 183,000 บาท6ปีได้ 19,600 บาท 7 ปีได้ 256,200 บาท 8 ปีได้ 292,800 บาท 9 ปีได้ 329,400 บาท 10 ปีได้ 366,000 บาท 11 ปีได้ 426,000 บาท 12 ปีได้ 439,200 บาท 13 ปีได้ 475,800 บาท 14 ปีได้ 512,400 บาท 15 ปีได้ 549,000 บาท 16 ปีได้ 585,600 บาท 17 ปีได้ 622,200 บาท 18 ปีได้ 658,800 บาท 19 ปีได้ 695,400 บาท และ 20 ปีได้ 732,000 บาทเลย ถ้ายิ่งเกิน 20 ปียิ่งได้เยอะขึ้นนะ ผมเอาแค่ประมาณได้ 20 ปีละกันนะครับ คือสรุปง่ายๆนะ ได้ 4 ปีก็ถือว่าคุ้มแล้ว หลัง 4 ปีเป็นกำไรล้วนๆเลยนะครับ คืออย่าไปมองมันว่าเราขาดทุนเราเสียไปเยอะอะไรแบบนี้ ถ้าเทียบกันจริงๆ เอามา แบกันจริงๆอ่ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะ ในการส่งประกันสังคม เพราะนั้นในอนาคตยิ่งมีโอกาสได้บำนาญมากยิ่งขึ้น ด้วยประกันสังคมมีการปรับ มีคาดการณ์นะครับ ว่าจะมีการปรับฐานเงินสมทบนะครับ ซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่จริงนั้นก็รอลุ้นเอานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แชร์กันเข้ามาหน่อยว่าเห็นต่างเห็นด้วยยังไงนะครับ ประการใดก็ลองแชร์กันเข้ามา หรือจะแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมที่คุณพบเจอในชีวิตประจำวัน หรือที่ประสบการณ์ตรงของคุณ หรือจากคนรู้จักของคุณก็แชร์กันเข้ามาได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เราเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมเราก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ